ครับ วิธีปลดปลดปลด ปลดจักรยานขึ้นมะพร้าว ทอดเอาแล้วตี
อืม
ทอดได้
มีสลักอยู่นี่
มายานสลักเงี้ยตี
อืม บางเฮียก็เฮียก่อนล่ะ ไปตูดลง
สวัสดีครับวันนี้เรามาดู
มาเด้อมีพาเสียเสียเด้อเสียเด้อเสียเด้อเสียลิขสิทธิ์นะ
อุปกรณ์ ขึ้นมะพร้าวครับ มาดูลิงครับดูลิง มันคือลิง
ลิงยังล่ะ ลิงอนุสวัสดิ์
มันคือลิงมันคือลิง
ลิงเหล็ก
โอ้ยแบตกับ บนไหลวะ มันคือลิง นะครับอุปกรณ์ขึ้นมะพร้าว มะพร้าวกะทิมีปะ มีต้นบักเป็นกะทิปะ
เพราะว่าต้นเดียวมันบ่หันแก่
เลย เสี่ยวเนี่ยน้อยน้อยแห้งวะนะ
ค่าประกันเฮ็ดไว้หลายปานใด เพราะว่า
มันคือลิงมันคือลิง มันเป็นลิง โอ้ยหายอนแสงเลย นี่ครับ มนุษย์ลิง ขายอยู่ แมงกินนะ ครับ ฮะ อืม ขึ้นไปแล้วครับมันขึ้นไปแล้วครับ
อย่าว่ามันไหมล่ะ
มันคือลิง กระดึบ กระดึบ โอ้ มันเป็นลิง โอบขึ้นเอารถไปอะไรสัก ฮะ ไม่วะ อันนี้สิว่าเมียกว่าบ่เอาเหล็กขึ้นไปน้ำนะ
ได้ไหมล่ะ
เดี๋ยว
เอามันง่ายดิ
ไกลกูได้วะ ซูมอยู่ก็ซูมอยู่น่ะหากมันบ่เห็นมันมืดมัน หายสู้กับแสง มันคือลิงครับมันคือลิง คนอยู่ไหนล่ะ มืดตึ๊บเลยล่ะ ฟันงางนี่ออกเลยไหม มันไม่เห็นคนนะ อยู่ไหนล่ะคนนะ โอ้ ซัก ฟันการนี้ออกด้วยอ่ะ การนี้ มันไม่เห็นคนนะแม่ไม่เห็นคนนะ อุตส่าห์ให้เป็นพระเอกนี่แหละเออหัดออกอีกการเนี้ย อ๋อ มันเป็นลิงครับ ลงมาแล้วครับลิง มันคือลิง
นอน นอนเบิดมือ ทั้งวัน
ลิงครับลิง โอ้ย หายสู้แสงดีบ่ดีวะ ครับอุปกรณ์การ ขึ้นมะพร้าวครับ นั่งกรึบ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 ขึ้นไป ครับ วิธีปลดปลดปลด ปลดจักรยานขึ้นมะพร้าว ทอดเอาแล้วตี
อืม
ทอดเด้
มีสลักอยู่นี่
มายานสลักเงี้ยตี
อืม บางเฮียก็เฮียก่อนล่ะ ไปตูดลง ไม่สู้เอามานั่นน่ะ เป็นนั่งข้าวกุด
ครับ จับอันนี้สุบโบกเข้าไป สุบโบกเข้าไป
กดล็อกมะพร้าวต้นมะพร้าว
สุบโบกนี่นะ แล้วก็ใส่นี่ กอดมะพร้าวกอดต้นมะพร้าวขึ้นไปตุ๊ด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 